มาแล้วครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันใน ไอ ดี สายฟรีนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ไปท้าสู้เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันอีกนะครับ แต่ว่าเอา ไอ ดี สายฟรีนะไปท้าสู้ ตอนแรกนะฮะผมคิดว่าจะอัพทัดขึ้นห้าดาวเหลืองไปเลยไหม แต่คิดไปคิดมามันอืม อาวุธก็ไม่มีนะครับ อัพไปก็น่าจะไม่มีประโยชน์เท่าห้าดาวม่วงหรือเปล่า ความคิดผมนะ ผมก็เลยยังไม่อัพนะครับ มันขาดอยู่อีกแค่สองช่องเองอะ นี่นะฮะ ขาดอีกสี่สิบสี่เศษ แต่ว่าผมนะมีเศษสากลอยู่แล้วนะครับ เนี่ย สี่สิบหก เศษก็คือถ้าขึ้นห้าดาวเหลืองนี่ขึ้นได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถึงอัพไปมันไม่ได้ขึ้นห้าดาวม่วงมันก็ไม่มีประโยชน์สุดปะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาวุธผมก็ไม่ได้สุ่มให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเก็บตั๋วไม่ทันนะ มีแค่ห้าสิบสองใบเองนะครับ เนี่ย คือต้องรอ เอส เอส อาร์ บวกเท่านั้นนะตอนเนี้ย ก็เลยคิดไปคิดมาเออรอ เอส เอส อาร์ บวกแล้วกัน ส่วนเศษที่เหลือก็ค่อยลงฝึกฝนเอานะครับ โอเค ไปฮะ เราไปลุยกันเลย ไอ ดี นี้ว่าจะเปลี่ยนให้ทัดเป็นตัวแบกสักหน่อยนะฮะ ลืมไปว่าไม่มีอาวุธ ก็เป็นน้องยุงตัวเดิมตัวเดียวนะฮะ แบก ไอ ดี นี้ไปแล้วกัน ยาวๆเลยนะครับ จนกว่าจะถึง เมตา เอส เอส อาร์ บวกนะ มาคู่ต่อสู้คนแรกของเรา ปั๊บเข้าให้ เอาคนกลางแล้วกันนะครับ เออ คะแนนเยอะดี โอ้โห เขาใช้เป็นคอปูบอมด้วย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งผมจะเก็บตัวดำไว้ น่าจะสุ่มปูบอม return อ่ะ ไม่งั้นเล่นยากนะครับ เล่นยากมากเลยนะตอนนี้ มาดูกันว่าเราจะสู้คอปูบอมได้หรือเปล่า ดีหน่อยนะเนี่ย ยุงเขาไม่ห้าดาวม่วงนะครับ มาฮะ เริ่มมาในเทแรกจะเป็นหวานเราได้เปิดก่อนนะ buff ความเร็วให้ทัดกับยุงไปเลยครับ บทเพลงบันดาลใจฮะ ตบหน้าวัคซีนแมนไปกับปูบอมนะฮะ buff ความเร็วให้ยุงกับทัดมา ยุงเรา ปาดไปที่ยุงฝั่งเขาเลยแล้วกันนะฮะ จู่โจมพริบตา ปาดเข้าไปจังหวะนี้ฮะ ติดโล่นะ ตามด้วยทัตสึมากิของเราฮะ อันติไปเลยครับ เลื่อนหินทำลายฟ้า มาดูว่ายุงฝั่งเขาจะโล่แตกหรือเปล่าฮะ ยกหินขึ้นไปแล้วก็ทุ่มมาที่สี่ล้านสี่แสนนะครับ ยุงเขาได้โจมตีซ้ำยุงฝั่งเขาเรียบร้อยฮะ โล่ของยุงฝั่งเขาแตกจริงๆด้วย ถึง turn ทัตสึมากิฝั่งเขาได้สวนขึ้นมาบ้างนะฮะ บึ้มเข้ามาจังหวะนี้เก้าล้านเจ็ดแสนเฮ้ยทำไมแรงจังวะเนี่ย แล้วก็ต่อด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดง ปาดเข้ามาที่เกียร์โลฮะห้าล้านสองแสนแต่ว่าเกียร์โลผมยังยืนไหวนะ ตามด้วยหมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปูบอมฮะเก้าแสนเก้าหมื่น แถวหลังเขาโล่หายแล้วนะครับโดนฟอสชิวแตกรัวๆนะ passive จากวัคซีนแมนนะครับ ยุงเราไม่ใช่ยุงเกียโลสั่งให้ยุงไปโจมตีวัคซีนแมนเขาแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนกัดก่อนตายก่อนนะครับ ยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายโอเคใกล้ตายละบอลพลังงาน ulti ไปเลยครับถึงไม่ตายแต่ว่ายุงเราก็ เข้าไปซ้ำได้นะครับ เราด้วงก็ต่อยธรรมดาใส่ทัตซึมกิไปจะตายปะเนี่ย เอ้ายังไม่ตายอีกหนังเหนียวจริงนะครับแต่ว่าด็อกเตอร์จีนัทกับมาร์คมายากลเขาโดนฟอสชิวตายนะครับแถวหลัง มาฮะเข้าสู่ turn ที่สองบทเพลงบันดาลใจจากหน้ากากหวานของเราเหมือนเดิมนะครับ ปูบอมโดนเด็กตบหน้าไปสองทีนะครับ ยุงเราไปฮะ ulti ไปเลย จู่โจมพริบตานะครับ ปาบเข้าให้โล่ยังไม่แตกนะ ตามด้วยทัตซึมิกิ ulti ไปเลยครับ มาฮะเลื่อนหินทำลายฟ้าจังหวะนี้ บึ้มเข้าไป หนึ่งล้านเก้าแสนโล่ยุงฝั่งเขาแตกนะครับ แล้วก็ยุงเข้าไปได้โจมตีซ้ำติดไม่ย่อท้อไป ถึง turn ทัตซึมิกิฝั่งเขาเลื่อนหินทำลายฟ้า ulti สวนคืนมาบ้างฮะบึ้มเข้ามาจังหวะนี้แปดล้านแปดแสนนะครับตามด้วยยุงเข้ามาไล่โจมตีทัตแต่ว่าทัตผมยังไม่ตายนะยุงเขาโดนฟอสชิวตายไปเองนะครับ ปูบอมหมัดเหล็กวายุไซโคน ulti มาครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เกียโล ชี้หน้าให้ยุงเข้าไปไล่โจมตีทัดเลยแล้วกัน ไปฮะ ไล่จิกรัวๆฮะ หนึ่งรอบโล่แตกเป็นที่เรียบร้อยครับสองรอบเฮ้ยแต่ยังไม่ตายเหมือนว่าจะติดไม่ย่อท้อหรือเปล่าครับเมื่อกี้ วัคซีนแมนทุบธรรมดาไป ก็ยังไม่ตายอีก โอ้โห <laughs> ถึกเอาเรื่องนะเนี่ย หมัดฮุกอาชูราของเราฮิวเลือดมาก่อน ติดคลีด้วยนะครับยุงเข้ามาไล่โจมตีอีกหนึ่งล้านสามแสนแต่ก็ยังไม่ตายเฮ้ย ถึกเกินไปนะเนี่ยเข้าสู่ turn ที่สามนะครับได้สร้างโลกขึ้นมาใหม่เลย บทเพลงบันดาลใจฮะฮิวเลือดมาก่อน เดี๋ยวจะตายกันก่อนนะครับ ทัตซึมิกิฝั่งเขาติดกระดูกหักอยู่ด้วยมาดูซิว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะฮะไปครับยุง ulti ไปเลย จู่โจมพริบตาครับปาบเข้าไปที่ห้าล้านเรียบร้อยโอ้โห ถึกนักนะฮะถึกนักต่อด้วยทัตซึมิกิของเรา ulti ไปแล้วครับเลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ เหลือปูบอมตัวเดียวละ ยุงเขาได้โจมตี เออโลก็ยังไม่แตกนะ ปูบอมเขาสวนขึ้นมาฮะหมัดเหล็กวายุไซโคน easy easy ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกียร์โลก็มีอะไรฮะมีเรื่องหน่อยก็ชี้หน้าไป มาดูสิครับโล่จะยังหนาอยู่หรือเปล่าโล่แตกนะครับติดไม่ย่อท้อแล้วด้วย วัคซีนแมนกำหมัดฮะกำหมัดเออกำหมัดแล้วทุบ เรียบร้อยฮะสู้ยากมากนะครับสู้กับคอปูบอมเนี่ย ต้องรอปู่มา return นะครับไม่อย่างนั้นนี่แบบเละกว่านี้แน่นอนนะครับ เล่นยากมากๆโอเคไปต่อนะฮะไปต่อเลย ส่วนมากเขาก็เก็บคอกันหมดแหละเออ มา คนต่อไปฮะ ใครดี น่าจะมีแต่คอเกียโลนะเนี่ย เด็กวัดม่วง อือหือ อยากโดนเด็กอะครับ อยากโดนเด็กวัดม่วงตบ มีเด็กฝั่งทนไหมฮะแถวนี้ ล้อเล่นนะฮะ หยอกหยอกขำๆนะครับ โอเคมา เรามาลองเด็กวัดม่วงกันดีกว่านะครับ เออ มาฮะ ลงสู่สนามรบ ใครได้เปิดก่อน อ่า เป็นหวานผมได้เปิดก่อนอยู่นะ ไปครับ บทเพลงบันดาลใจ บัฟความเร็วให้เลย ตอนนี้เอา อ่า วัคซีนแมนมาอยู่แถวเดียวกันกับหวานนะครับ ให้มันได้ ulti บ้าง เผื่อว่าติดเผาไหม้นะครับ กับสนามพลังของทัศจะได้ระเบิดแรงๆนะครับ ไปฮะ บอลพลังงานของเรา ulti ไปเลยครับ มาดูว่าจะติดเผาไหม้กี่ตัวฮะ บึ้มเข้าไป โอ้โห ติดแค่ปูบอมนะครับ ไม่เป็นไรฮะ ทัตสึมิกิเรา ulti ไปเลยครับผม เลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ มาดูฮะ บึ้มเข้าไปจังหวะนี้ สองล้านเจ็ดแสนโล่ใครแตกครับ โล่นักมายากลแตกนะ น่าจะแตกตั้งแต่ตอนยุงไล่โจมตีแล้วมั้ง ถึง turn ทัตสึมิกิฝั่งเขา ulti สวนคืนมาบ้างนะฮะ บึ้มเข้ามาจังหวะนี้ ห้าล้านสี่แสนนะครับ มาถึง turn ยุงของเราละ ปาดไปที่ใคร ปาดไปที่ทัดเลยแล้วกันนะฮะ จู่โจมพริบตา ปาดเข้าไป ติดโล่อยู่นะ หมัดโกเฮตสึฝั่งเขาได้ ulti สวนคืนมาบ้างนะครับ สองล้านสองแสน น่าจะตามด้วยปูบอม หมัดเหล็กวายุไซโคลนฮะ หมุนติ้วติ้วมาเวียนหัวหมดแล้วฮะ วัคซีนแมนไม่มีลูกไฟก็ทุบหน้าเข้ามาที่ด้วง เกียโรเราเก็บวัคซีนแมนเข้าไปเลยนะครับ ยุงเข้าไปโจมตีฮะ หนึ่งรอบ สองรอบ โดนอะไรตายวะน่ะ น่าจะโดน passive วัคซีนแมนผมตายนะครับ ด้วงไม่มีลูกไฟก็ฮุกหน้าหมัดตรงเข้าไปที่ปูบอมเลยครับ ยุงเข้าไปไล่โจมตีซ้ำโล่แตกเลยนะ Transform Silver จากอัศวินขับเคลื่อนเขาปาดขึ้นมา สองล้านห้าแสนนะครับ แถวหน้ามีใครตายไหม ไม่มีใครตายนะ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ มา ร้องเพลงกรอกหูปู่บอมไปฮะ เด็กน้อยทั้งร้องเพลงกรอกหูทั้งตบหน้านะฮะ เออ buff ความเร็วให้ทัดกับวัคซีนแมน วัคซีนแมนไม่ต้อง ulti ตีธรรมดาไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า ulti ไปก็น่าจะไม่มีประโยชน์เก็บลูกไฟไว้ดีกว่า ถึง turn ทัตสึมิกิของเราแล้วฮะ ไปครับ ulti ไปเลย เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ มาดู damage ฮะ มีหรือเปล่า บึ้มเข้าไป ติดโล่นะครับ ไม่มี damage นะ แล้วยุงก็เข้าไปไล่โจมตีปูบอม โล่แตกติดไม่ย่อท้อไปนะครับ มาฮะ ทัตสึมิกิของเขาเลื่อนหินทำลายฟ้าสวนขึ้นมาบ้าง รับแรงกระแทกเข้าไปจังหวะนี้ <laughs> ห้าล้านหกแสนนะครับ แล้วยุงของเรา ปาดไปที่ทัดเลยนะฮะ จู่โจมพริบตาครับ ปาบเข้าไปจังหวะนี้ติดโล่อยู่นะ หมัดโกเคสึฝั่งเขาสวนคืนมาครับ บึ้มเข้ามาที่สองล้านสี่แสน ปู่บอมโดนฟอสชิวตายไปนะครับ เกียโรเราเก็บใครก่อน เก็บอัศวินแล้วกัน แทนที่จะเก็บทัดนะทัดโล่บางกว่าอัศวินนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละด้วงหมัดตรงใส่อัศวินไปเลยละกัน ฆ่าเขาไม่ตายนะครับ มา ฝั่งเขาได้สวนคืนนะครับ Transform Silver จากอัศวินขับเคลื่อนปาดเข้ามาที่สามล้านนะครับ โอเคยังไม่มีใครตายนะ ยังยืนอยู่นะ เข้าสู่ turn ที่สามนะครับ หน้ากากหวานของเราฮะ บทเพลงบันดาลใจ ulti heal เลือดขึ้นมา มาตบหน้าใคร ตบหน้าโกเกสึไปหนึ่งทีนะครับ วัคซีนแมนเราก็ ulti ไปเลยฮะ บอลพลังงานตูมเข้าไป ติดเผาไหม้ตัวเดียวนะครับ ยุงเข้าไปโจมตีอัศวินขับเคลื่อนโล่ก็ยังไม่แตกนะ มาฮะ ถึง turn ทัดของเรา เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ บึ้มเข้าไป โล่แตกไหม โล่ก็ยังไม่แตกนะ ยุงเข้าไปโจมตีซ้ำอีก โอเค โล่อัศวินขับเคลื่อนเขาแตกแล้วนะครับ มาถึง turn ทัตซึมิกิฝั่งเขาได้เลื่อนหินทำลายฟ้า ulti สวนคืนมาบ้างนะครับ บึ้มเข้ามาหกล้านสี่แสน วัคซีนแมนผมลงไปนอนกองแล้วนะครับ ยุงแดงของเราปาดเก็บอัศวินขับเคลื่อนเข้าไปเลยดีกว่านะฮะ จู่โจมพริบตาปาดเข้าไปที่สองล้านหกแสนไม่รอดนะครับ เก็บอัศวินขับเคลื่อนเข้าไปได้ โกเคสึเขาไม่มีลูกไฟก็ถีบหน้าด้วงมาหนึ่งที เกียโรเราชี้หน้าให้ยุงเข้าไปโจมตีทัดเลยครับ มาดูซิว่าทัดเขาจะยืนไหวหรือเปล่าฮะ เรียบร้อยฮะ เก็บทัดฝั่งเขาไปได้นะ เหลือแค่โกเคสึแล้วนะครับ ด้วงเราใกล้ตายละ ulti heal เลือดไปหน่อยแล้วกันนะ หมัดฮุกอชูราฮะ งัดหน้าเข้าไป ยุงเข้าไปโจมตี มาครับ เข้าสู่ turn ที่สี่นะ เฮ้ย หน้ากากหวานผมโดน force shield ตายนะครับ สงสัยร้องเพลงเหนื่อยนะครับ ลงไปนอนเลยอะมา ยุงเราปาดโกเคสึไปเลยครับ จู่โจมพริบตาปาดเข้าไปฮะ ติดโล่อยู่ โกเคสึเขาได้ ulti สวนขึ้นมา หมัดโกเคสึ ฮิวเลือดนะฮะ บึ้มเข้ามาที่หนึ่งล้านห้าแสน ทัตสึมากิเราก็ ulti ไปเลยแล้วกันนะครับ ใกล้ตายละ ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อย เลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ บึ้มเข้าไป โล่แตกหรือเปล่า โล่ไม่แตก อันนี้ตัวปัญหาเลยนะครับ โกเคสึ เพิ่มโล่ขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สองดาว ห้าดาวก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าดาวม่วง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยุงเข้ามาเลยโจมตีสองรอบ โล่แตก แต่ก็ยังไม่ตายนะฮะ อยากโดนหมัดด้วงใช่ไหม จัดให้ครับ เออ เรียบร้อยครับ โดนหมัดตรงเข้าไปที่หน้าน็อกเลยนะ โอเคมาอีกรอบนึงนะฮะ รอบสุดท้าย อ่าเราเจอคนในกิวนะครับคุณ เอ วี จี เอ็น ที ซี นะฮะ เดี๋ยวลองทีมเขาหน่อยนะเดี๋ยวลองทีมเขาหน่อย ยุง สี่ดาวม่วงแต่ว่าทัดห้าดาวม่วงนะครับส่วนคอที่ใช้ก็ใช้เป็นคอเกียร์โลนะฮะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาลองดูกัน เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นหวานเขาเปิดก่อนหรือเปล่าโอ้โหเป็นหวานเขาเปิดก่อนนะครับ มาฮะบทเพลงบันดาลใจจากหน้ากากหวานเขา ร้องเพลงกรอกหูตบหน้าด้วงมา buff ความเร็วให้ทัดกับยุง เฮ้ยแต่ว่าหวานผมก็ได้เปิดต่อนะแต่ว่าน่าจะ buff ช้ากว่าเขาแหละฮะ ไปครับบทเพลงบันดาลใจ ร้องเพลงตบหน้าด้วงคืนไปหนึ่งทีเกียโลหนึ่งทีทัตสึมากิฝั่งเขาเลื่อนหินทำลายฟ้าอาวุธสามดาวบึ้มเข้ามาจังหวะนี้ฮะสิบสี่ล้านโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับต่อด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดงปาดเข้ามาที่ด้วงอีกหกล้านหนึ่งแสนด้วงผมยืนไม่ไหวนะครับ โอ้โหแรงเกินนะฮะขนาดตัวที่ถึกที่สุดในทีมยังตายเลยนะครับมาจู่โจมพริบตาจากยุงแดงของเราปาดไปที่อัศวินขับเคลื่อนนะปาบเข้าไปที่หนึ่งล้านเก้าแสนโอ้โหไม่เข้าเลยนะครับเขาใส่เป็นเลือดล้วนปะเนี่ย ถึกจังอะมาฮะตามด้วยทัตสึมกิของเรา เลื่อนหินทำลายฟ้าไปเลยครับ มาดู damage ฮะบึ้มเข้าไปที่ห้าล้านสี่แสน ยุงเข้าไปเลยโจมตีอัศวินขับเคลื่อนของเขาแต่ก็ยังไม่ตายนะเกียร์โลเรา ชีน่า ชีน่าใครดี อ่าเดี๋ยวนะชีน่าหรือว่า ulti ชีน่าหน้ากากหวานแล้วกันนะครับ จะเก็บหน้ากากหวานเขาได้ปะเนี่ยโอเคหน้ากากหวานเขาตายนะครับ คิวบิกพังทลายจากเกียโลเกียโลฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาหนึ่งล้านหกแสน วัคซีนแมนผม อือหือ เลือดเหลือปริมๆเลยนะฮะ ulti ไปเลยครับบอลพลังงานฮะบึ้มเข้าไปจังหวะนี้สองแสนห้าหมื่น โคตรกระจ้อยร่อยเลยนะครับเบามากดวงเขาไม่มีลูกไฟก็ต่อยธรรมดาใส่ยุงมา แล้วก็ถึง turn อัศวินขับเคลื่อนของเขา transform silver จังหวะนี้ฮะปาดเข้ามาที่สามล้านแปดแสนนะครับแถวหน้าผมเกือบตายนะฮะเข้าสู่ turn ที่สองนะครับหน้ากากหวานผมโดน force shield ตาย เออเราปาดไปที่ใครดีเดี๋ยวลอง test อัศวินใหม่นะครับไป ulti ไปที่อัศวินขับเคลื่อนเลยครับจู่โจมพริบตาจังหวะนี้ฮะปาบเข้าไปที่หนึ่งล้านแปดแสนโห เลือดลดไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะครับถึกเกินนะฮะอัศวิน ทัตสึมิกิเราเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับอาวุธธรรมดาซะด้วยนะฮะบึ้มเข้าไปที่สามล้านหนึ่งแสนยุงเข้าไปเลยโจมตียุงฝั่งเขาแต่ยุงฝั่งเขายังติดไม่ย่อท้อนะครับสวยแล้วครับแบบนี้ turn ที่สองด้วย ยุงฝั่งเขาจู่โจมพริบตาสวนขึ้นมาที่สี่ล้านห้าแสนนะครับเกียร์โลผมลงไปนอนเลยนะครับตามด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึมิกิฮะอาวุธสามดาวบึ้มเข้ามาจังหวะนี้สี่ล้านห้าแสนยุงเข้ามาไล่โจมตีวัคซีนแมนวัคซีนแมนผมตายนะครับเกียร์โลไม่มีลูกไฟก็ชี้หน้าให้ยุงเข้ามาไล่โจมตีโอ้โห เออโอเคยังไม่ตายนะครับโอ้โหแต่ว่าน่าจะไม่รอดด้วงนะเฮ้ยติดไม่ย่อท้อนะครับ ไม่รอดฮะอัศวินขับเคลื่อนของเขา มาฮะ Transform Silver จากอัศวินขับเคลื่อนปาดเข้ามาที่สองล้านหกแสนยุงผมตายนะครับแล้วก็โอ้โห ไปฮะไปกดข้าม <laughs> ไม่ไหวนะครับไม่ไหว รอบสุดท้ายเละเลยนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ